สามตัวเน้น สาม ตัวโชว์นี่ครับ สวัสดีครับผมซูแบงค์ครับวันนี้มี สาม คู่ที่น่าสนใจในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าคู่แรกของนี้นะครับ พี่ๆคนไหนกำลังหากลุ่มบอลหรือกลุ่มนำบอลที่น่าสนใจนะครับ ผมแนะนำเป็นกลุ่มพวกผมนะครับที่มีสมาชิกรวมๆแล้ว สองพันกว่าคนครับ อยากได้บอลสดบอลสเต็ปชุดโครงการในกลุ่มจัดให้ได้ตลอดครับ สนใจเพียงแค่ แอด ไอ เอส ซี หนึ่งห้าเก้า นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ นี่คือตัวอย่างกลุ่มคร่าวๆของเราครับ ไปกันคู่แรกของวันนี้ครับไบรตันพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ ตารางคะแนนครับไบรตันอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางครับ แข่ง สิบห้า ชนะ หก เสมอ หก แพ้ สาม ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบสอง เก็บได้ ยี่สิบสี่ แต้มครับ ส่วนคริสตัลพาเลซครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง แข่ง สิบห้า ชนะ สอง เสมอ เจ็ด แพ้ หก ยิง สิบสี่ เสีย ยี่สิบ เก็บได้ สิบสาม แต้มครับ Head to Head สิบ เกมที่พบกันนะครับ ชนะกันไปคนละ สอง และเสมอกันไป หก ครับ เกมล่าสุดไบรตันถล่มคริสตัลพาเลซสี่ประตูต่อหนึ่งครับ สิบ เกมหลังสุดของไบรตันครับชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม เกมล่าสุดเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับสองประตูต่อสอง สิบ เกมหลังสุดของคริสตัลพาเลซนะครับชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม เกมล่าสุดเสมอกับแมนซิตี้นะครับสองประตูต่อสองมาดูเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอครับไบรตันถล่มคริสตัลพาเลซสี่ประตูต่อหนึ่งครับ สถิติเป็นทางของไบรตันนะครับที่ดีกว่า โอกาสยิง สิบสาม เข้ากรอบ หกครองบอล หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคริสตัลพาเลซโอกาสยิง เจ็ด เข้ากรอบ ห้าครองบอล สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ สำหรับไบรตันครับในบ้านตอนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับด้วยผลงานไร้พ่าย เจ็ด เกมลีกที่ผ่านมา คว้าชัยไปถึง สาม ครับและเสมอไป สี่ แถมซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ สิบสอง ประตูเลยทีเดียวครับเรียกว่าเกมบุกนี่บุกทะลวงอยู่เหมือนกันครับประกอบกับทีมเยือนครับคริสตัลพาเลซช่วงหลังอาจจะแพ้ยากก็จริงครับแต่นั้นก็ทำให้ตลอดตัวเกมลีกท้ายกำชัยแค่เพียงนัดเดียวครับ และโดนทะลวงแนวรับและและโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆเก้าประตูครับต้องยอมรับช่วงหลังเสียสมาธิกันง่ายจนลามไปถึงเสียประตูในท้ายที่สุด ด้านสถิติการพบกันหนล่าสุดที่นี่ก็เป็นฝ่ายบุกแพ้เละเทะ หนึ่งสี่ แบบสู้ไม่ได้เลย เมื่อพิจารณาจากเหรียญและภาพรวมต่างๆครับแนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงครับฟันธงจัดโลดไบรตันตะบันแหลกครับ คู่ที่สองครับแมนซิตี้พบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ตารางคะแนนครับแมนซิตี้อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางครับแข่ง สิบห้า ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบเอ็ด เก็บได้ ยี่สิบเจ็ด แต้มครับส่วนแมนยูครับอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางครับแข่ง สิบห้า ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หก ยิง สิบเก้า เสีย สิบแปด เก็บได้ สิบเก้า แต้มครับ Head to Head สิบ เกมที่พบกันล่าสุดนะครับแมนซิตี้ชนะไป หก เสมอไป หนึ่ง และแมนยูชนะไป สาม ครับเกมล่าสุดเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สิบ เกมหลังสุดของแมนซิตี้ครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป เจ็ด ครับเกมล่าสุดแพ้กับยูเวนตุส สองศูนย์ ครับ ส่วน สิบ เกมหลังสุดของแมนยูครับชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง เกมล่าสุดชนะวิกตอเรียพันเซ่นครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนคู่นี้ครับเดือดชัดเจนเลยครับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ของแมนเชสเตอร์นะครับ เจ้าบ้าน ห้า เกมหลังนั้นผลงานทุกรายการยังดูหนืดๆครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ในลีกจากนำจ่าฝูงตอนนี้ลูดลงมาอยู่อันดับที่ ห้าแล้วครับขณะที่อีกฝั่งทีมเยือนแมนยู ห้า เกมหลังของทุกถ้วยก็ยังไม่นิ่งมากครับชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนในลีกก็ยังไม่โอเคนะครับกับอันดับ สิบสาม ราคาของบอลเองออก หนึ่ง ลูกเกมนี้ทางเจ้าบ้านเปิดต่อยังไงก็ดวลกันสนุกแน่ครับเกมนี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นัดนี้เลย Head to Head อาจจะข่มกว่าก็จริงครับซิตี้นั้นชนะ สี่ จาก ห้า เกมหลังแต่มองมาแล้วพวกเขาก็ขาลงด้วยผีแดงก็น่าจะดวลไหวครับวัดลองดูหน่อยครับอาจจะเจ้ากันครับงานนี้คู่ที่สามครับเชลซีพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับ ตารางคะแนนครับเชลซีอยู่อันดับที่สองของตารางครับแข่งสิบห้าชนะเก้าเสมอสี่แพ้สองยิงสามสิบห้าเสียสิบแปดเก็บได้สามสิบเอ็ดแต้มครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบของตารางครับแข่งสิบห้าชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หกยิงสามสิบเอ็ดเสียยี่สิบแปดเก็บได้ยี่สิบสามแต้มครับ Head to Head สิบเกมที่พบกันนะครับเชลซีชนะไปสี่เสมอกันสามและเบรนท์ฟอร์ดชนะไปสามครับเกมล่าสุดที่เจอกันเสมอกันสองประตูต่อสองครับสิบเกมหลังสุดของเชลซีครับชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดชนะอัสตาน่าครับสามประตูต่อหนึ่ง ส่วนสิบเกมหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดครับชนะห้าเสมอสองแพ้สามครับเกมล่าสุดชนะนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อสองครับ เรามาดูเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอครับเชลซีเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อสองครับสถิติเป็นทางของเชลซีนะครับที่ดูดีกว่าโอกาสยิงสิบเจ็ดเข้ากรอบหกครองบอลหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ส่วนเบรนท์ฟอร์ดโอกาสยิงสิบสี่เข้ากรอบห้าครองบอลสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ งานนี้ไม่แคล้วครับเสร็จเจ้าถิ่นเชลซีกินนิ่มตามทรงครับเพราะพวกเขากำลังมั่นใจจัดครับหลังคว้าชัยรวดหกหนทุกรายการครับและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นสิบเก้าประตูเลยทีเดียวเรียกว่าช่วงนี้กำลังเดินหน้าลุยไม่คุยเสียเวลาครับยิ่งแมตช์นี้ได้ comeback บูสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งครับก็น่าจะช่วยเพิ่มความโหดให้มากขึ้นเป็นเท่าตัว ส่วนทางกับทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับที่บู๊ในบ้านเข้มจัดครับแต่เล่นนอกบ้านโคตรกากครับด้วยการไร้ชัยเจ็ดเกมลีกที่ผ่านมาและปาชัยไปถึงหกครั้งด้วยกันแถมโดนทะลวงแนวรับนับไม่ถ้วนครับสิบสี่ประตูจากสภาพนี้ครับจึงไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงเป็นรองหนักมากฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งสองฝ่ายครับแนะนำอยู่ต่อไม่รอลงอาญาครับฟันธงจัดเต็มเชลซีลีลาเด็ดครับ สรุปสามคู่ที่ไปนะครับหนึ่งไบรท์ตันสองแมนยูและสามเชลซีครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ